เป็นยังไงกันบ้างเลยครับสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาโอ้โหหวานเจี๊ยบกันไหมครับนะวันนี้ก็มีฟุตบอลที่น่าสนใจอีกหนึ่งคู่เช่นเคยนะครับสัปดาห์นี้นะครับก็จะเป็นสัปดาห์ของฟุตบอลทีมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกนะครับหรือว่าจะเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกแต่ละทวีปนะครับแต่คู่ที่ผมจะหยิบยกขึ้นมาในวันนี้นะครับผมจะมองไปที่ฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาตินะครับเป็นคู่ระหว่างทีมชาติจอร์เจียนะครับวันนี้จะเปิดบ้านพบกับทีมชาติไทยนั่นเองครับ คู่นี้ไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนเลยนะครับเกมนี้จะเป็นเกมแรกเลยที่ทั้งคู่ลงทำการแข่งขันกันนะครับมาดูสภาพความพร้อมของทีมชาติจอร์เจียกันดีกว่านะครับทางฝั่งทีมชาติจอร์เจียเองนะครับพวกเขาไม่มีปัญหาในการจัดทัพครับวันนี้ซุปเปอร์สตาร์ล้นทีมนะครับโดยเฉพาะคารัสคีเลียนะครับ ริมเส้นจากนาโปลีนะครับตัวนี้ค่อนข้างจี๊ดจ๊าดเลยเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวันนี้จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงไหมนะครับส่วนนักเตะตัวหลักๆคนอื่นๆของพวกเขาก็ยังอยู่กันครบนะครับ มาดูทางฝั่งทีมชาติไทยเองนะครับวันนี้ก็ไม่มีปัญหาในการจัดทัพครับแต่นักเตะที่เรียกมาติดทีมชาติไทยชุดนี้ไม่ใช่ชุดใหญ่นะครับเป็นชุดเด็กๆนะครับแล้วก็ผสมผสานกับตัวหลักๆนิดหน่อยนะครับก็หน้าเป้าก็จะใช้ธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับ กองกลางริมเส้นนะครับก็จะเป็นชานรงค์พรหมศรีแก้วนะครับแล้วก็มีกฤษดากาแมนนะครับเป็นกัปตันทีมชุดนี้ นะครับ ฟอร์มของทั้งคู่นะครับทีมชาติจอร์เจียเองนะครับในระดับทีมชาติของเขาก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับประมาณหนึ่งนะครับส่วนทางฝั่งทีมชาติไทยเองนะครับในนามทีมชาติในช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นชุดเล็กหรือชุดใหญ่ก็นะครับผลงานก็ไม่ค่อยจะดีนักนะครับในช่วง 3-4 ปีหลังมานี้เนาะนะครับกับกำแพงที่เปิดมาดีกว่านะครับคู่นี้ยังมองให้เจ้าบ้านอย่างทีมชาติจอร์เจียนะครับเป็นต่อทีมชาติไทยอยู่2ช่วงตัวนะครับแน่นอนละศักยภาพนะครับเราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าทีมชาติจอร์เจียซุปเปอร์สตาร์เกตฟุตบอลสไตล์ฟุตบอลนะครับเป็นยุโรปของแท้เลยนะครับแล้วทีมชาติไทยชุดนี้นะครับเป็นเด็กๆซะส่วนใหญ่นะครับนักเตะอายุ21 ปี 16 ปีก็มีนะครับโอ้โหนักเตะชุดนี้เป็นนักเตะชุดผสมผสานนะครับก็มองว่าน่าจะต้านจอร์เจียยากนะครับวันนี้กับการที่บุกมาเจอเขาอย่างเงี้ยนะครับผมยังมองว่าทีมชาติจอร์เจียนะครับจะเอาชนะทีมชาติไทยไปได้ไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่นะครับผมขอให้มองไปที่ทีมชาติจอร์เจียวันนี้เคลียร์ได้อย่างแน่นอนนะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วพบกับผมเต้ยเต๋อหัวได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ